สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดาวน์โหลดเกมบนเครื่องสมาร์ทโฟน HUAWEI รุ่นใหม่ๆนะครับที่ไม่มีบริการ Google Service ติดตั้งมาในตัวเครื่อง หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เครื่อง HUAWEI รุ่นใหม่ๆที่ไม่มีบริการ Google Service ดังนั้นจะไม่มี Play Store และเมื่อไม่มี Play Store จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดาวน์โหลดเกมจากตรงไหนนะครับ ซึ่ง HUAWEI เขาก็จะมีแหล่งดาวน์โหลดอย่างเป็นทางการของเขานะครับ โดยเจ้าตัวแอปพลิเคชันจะมีชื่อว่า AppGallery AppGallery ก็เปรียบเสมือน Play Store ของทาง Google หรือว่าจะเป็นในส่วนตัว App Store ของทาง Apple นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันสีแดงๆ เขียนว่า HUAWEI นั่นเองนะครับ จะอยู่หน้าแรกของตัวโทรศัพท์มือถือเลย เมื่อเราแตะเข้าไปนะฮะ ก็จะมีหน้าตาคล้ายๆ กับแหล่งดาวน์โหลดอื่นๆ ของทาง Google หรือว่า Apple ก็ตามนะครับ ก็จะมีหน้าแดชบอร์ดที่โฆษณาแอปต่างๆนะครับ แล้วด้านล่างก็จะมีในส่วนของตัวเกมนะครับ มี gift แล้วก็จะมีช่วยเหลือออนไลน์รวมถึงรายการที่ต้องการด้วยนะฮะแล้วก็คำถามตามมาว่าถ้าเราจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดาวน์โหลดเกมบนเจ้าตัว AppGallery เนี่ยจำเป็นต้องสมัคร HUAWEI ID ก่อนไหมหรือว่าจำเป็นต้องสมัคร ID ก่อนไหม อย่างเช่นเจ้าตัว Google เนี่ยถ้าเราจะโหลดแอปโหลดเกมใน Play Store ต้องสมัคร Gmail ก่อนนะครับ ถ้าเป็น Apple ก็ต้องสมัคร Apple ID ก่อน เช่นกันนะครับ HUAWEI เนี่ยเราสามารถที่จะสมัคร HUAWEI ID นะครับเพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดาวน์โหลดเกมแล้วกดรับ gift ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเรารีบนะครับหรือว่าจะซื้อฝากคนอื่น เรายังไม่ต้องสมัครก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดาวน์โหลดเกมได้ แต่ว่าบางส่วนจะไม่สามารถใช้งานได้ เช่น กดรับ gift ต่างๆเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้ต้องทำการสมัครเจ้าตัว HUAWEI ID ก่อนนะครับ แล้วคำถามตามมาหลายคนอาจสงสัยว่าเอ๊ะ ดังนั้นเนี่ยไม่สมัครก็ได้นะสินะไม่สมัครก็ได้ก็จริง แต่ผมแนะนำว่าสมัครไว้ก็ดี เพราะว่าถ้าคุณสมัคร HUAWEI ID นอกจากใช้ในการกดรับ gift แล้วก็ยังมีในส่วนของตัว Cloud Storage ให้ฟรีถึง5 GB แล้วก็ใช้ในการ ติดตามเครื่องในกรณีหายได้ รวมถึงถ้าเราใส่ HUAWEI ID ไว้ แล้วเครื่องเราหาย แล้วมีคนนำไปล้างเครื่องเนี่ย เมื่อเขารีเซ็ตเครื่องกลับมาเนี่ย เมื่อจะ set up เครื่องเนี่ย มันจะฟ้องหา HUAWEI ID เลย ถ้าเขาใส่รหัสไม่ถูกต้องจะไม่สามารถเข้าใช้งานเครื่องเราได้นั่นเองนะครับนั้นสมัครไว้จะดีมากๆนะครับ คราวนี้นะครับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเรามาดูกันนะครับ ตรงนี้อย่างรู้อยู่แล้วเกมเนี่ยก็แตะเข้าไปก็จะเป็นทางลัดเกมต่างๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนตัว gift ก็เป็นการกดรับสิทธิ์ต่างๆ เช่น บางทีมันมีแอปมาใหม่เนี่ยมันก็จะมีให้ทดลองใช้ฟรีเดือน 2 เดือน แค่เราโหลดแอป แล้วกด redeem นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวช่วยเหลือออนไลน์เราสามารถแตะเข้าไปได้นะครับเขาก็จะเปิดบริการ 9 โมงนะครับถึง 3 ทุ่มนะฮะเราสามารถใช้งานในส่วนตัวออนไลน์ได้นะครับนะตอนนี้น่าจะปิดแล้วนะครับนี่ฮะนี่เวลาดึกแล้วตอนนี้ก็ผมอัดคลิปประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้ว ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะใส่ชื่ออีเมลแล้วข้อความไปได้ แล้วก็ส่งฝากข้อความไปนะครับ ก็เป็น live chat นั่นเองนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัว รายการที่ต้องการตรงนี้เราสามารถแตะไปเพิ่มได้ ยกตัวอย่างเช่นบางแอปพลิเคชันที่เราจำเป็นต้องใช้หรือว่าอยากใช้ มันยังไม่มีใน AppGallery เราสามารถกดเพิ่มไปในรายการต้องการได้ โดยการกรอกชื่อนะครับ แล้วก็บอกรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ว่าเราต้องการเพราะอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็กดส่งนะฮะซึ่งตัวนี้เมื่อมีคนกดเพิ่มแอปพลิเคชันหรือว่าเกมที่ต้องการนะครับแอปเนี่ยเยอะๆ แล้วเขาก็จะตรวจสอบว่าแอปไหนมีการ เพิ่มเข้ามาเยอะสุดนะครับหรือว่าเพิ่มมาเยอะๆเนี่ยเขาก็จะทำการไปติดต่อกับผู้พัฒนาแอปให้เร่งทำแอปให้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นตัววิธีการ ทำให้แอปมันมีใน AppGallery เร็วๆ อีกช่องทางหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วคราวนี้ด้านล่างนะครับก็จะมีแนะนำในส่วนของตัวแอปใหม่นะครับ อย่างเช่นหมอชนะตัวนี้โหลดเยอะก็ขึ้นมาเป็น number one เลย Line TV PP TV 36 Streaming นะครับก็จะมีแนะนำแอปอยู่นะฮะแล้วก็เป็นหมวดหมู่นะครับ เมื่อเราแตะมาที่หมวดหมู่ตัวนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่ต่างๆ ให้เราเลือกดาวน์โหลด ซึ่งมีทั้งแอปทั้งเกมนู่นนี่นั่นนะครับ มีรวมๆกันแล้ว 18 หมวดหมู่เลยนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมอยากได้แอปพลิเคชันการเงินนะฮะเมื่อแตะเข้าไปนะครับ พวกแอปพลิเคชันการเงินหรือธนาคารต่างๆ ก็มีให้ดาวน์โหลดเกือบครบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป๋าตังมีแล้วนะครับ กรุงไทยนะครับ หรือว่าจะเป็น K Plus SCB Easy นะครับ MyMo by GSB บัวหลวง M Bank นะครับ มี by TMB หรือว่า TMB Touch หรือว่าจะเป็นกรุงศรี KMA หรือว่าจะเป็น Dolphin Wallet นะครับ หรือว่าเป็น KTC Mobile นะ หรือว่าธนาชาติ Connect หรือว่า YouChoose ก็มีให้เราดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็ธนาคารชั้นนำก็มีให้ดาวน์โหลดแล้วนะฮะ วิธีการดาวน์โหลดก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ ก็แค่กดติดตั้งแค่นี้เองนะครับ เขาก็จะดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งลงบนตัวเครื่องให้เราแล้วนะครับ ง่ายๆ เท่านี้เองนะฮะ จะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเรา และคราวนี้ถามคำถามตามมาและจะอัปเดตแอปได้ไหมแอปพลิเคชัน ถ้าจะอัปเดตนะครับ ให้เราเข้ามาที่ฉันนะฮะ แล้วก็แตะที่คำว่าอัปเดต แต่จริงๆแล้วเขาจะมีการแจ้งเตือนหรือว่ามีแอปใหม่มานะครับ เราก็สามารถที่จะกดที่การแจ้งเตือนนั้นได้ รวมถึงถ้าเราตั้งค่าไปอัปเดตอัตโนมัติเมื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi เราเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้านหรือที่ทำงานเนี่ยมันก็จะอัปเดตอัตโนมัติให้เราเลยนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูแอปพลิเคชันอื่นๆบ้าง เช่น ผมอยากได้แอปพลิเคชัน เช่นตัวโซเชียลมีเดีย Facebook Instagram Twitter นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าถ้าไปในหมวดหมู่มันมีไหม มันน่าจะอยู่ที่หมวดหมู่ของสังคมนะครับ มีสังคมอยู่ด้านล่าง เมื่อแตะเข้าไปยังไม่มีนะครับ มีแค่ Line นะครับ แล้วก็มีแอปอื่นๆนะฮะ คราวนี้วิธีการผมลองค้นหาดู ผมจะพิมพ์ไปว่า Facebook นะครับ เมื่อพิมพ์ไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นมา คราวนี้มันเปลี่ยนจากคำว่าตั้งรับโทษทีครับ มันเปลี่ยนจากคำว่าติดตั้งนะครับ เป็นคำว่ารับนะตรงนี้มันแตกต่างกันยังไงนะฮะ เพราะว่าแอปพลิเคชันตัวนี้ยังไม่มีเป็นรูปแบบแอปพลิเคชันใน AppGallery นั่นเองนะครับ แต่ว่าเขามีรูปแบบของตัวลิงก์นะครับให้เราไปดาวน์โหลดหน้าเว็บไซต์ของทาง Facebook นั่นเองนะครับ เพราะอะไรเจ้าตัว Facebook Messenger เนี่ยไม่มีให้ดาวน์โหลดในตัว AppGallery เพราะว่า Facebook Instagram นะครับ Twitter Skype รวมถึง Messenger ตัวนี้นะครับเป็นแอปฝั่งอเมริกา ซึ่งทางอเมริกาเนี่ยเขามีข้อพิพาทกับทางประเทศจีนอยู่ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่สามารถทำแอปพลิเคชันลงมาใน AppGallery ได้ ก็เลยทำมาเป็นรูปแบบลิงก์นะครับให้ไป ดาวน์โหลดหน้าเว็บไซต์นั่นเองนะครับ เมื่อเรากดรับไปเนี่ยเขาก็จะวิ่งไปหน้าเว็บไซต์เราก็กดดาวน์โหลดแค่นี้นะครับเราก็กดดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่ง เมื่อดาวน์โหลดเสร็จก็กดติดตั้งได้เลยนะอันนี้ก็คือวิธีการติดตั้งเจ้าตัว Facebook Messenger นะครับหรือว่าแอปอื่นๆนะที่ไม่มีในตัว AppGallery นะครับเราลองค้นหาตรงนี้ก่อนดูได้นะครับ ถ้ามันมีให้กดลิงก์เข้าไปหน้าเว็บไซต์ก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ นี่ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ คราวนี้เรามาลองดูนะครับว่าถ้าเป็นในส่วนของตัว Instagram ล่ะจะมีไหมนะครับ พิมพ์ไปครับ Instagram นี่ฮะ Instagram เนี่ยมันยังไม่มีนะครับด้านบน 2 อันบนเนี่ยมันเป็นในส่วนของตัว AppGallery ส่วนด้านล่างเนี่ยมันจะเป็น Petal Search Petal Search ตัวนี้ก็จะมีผลค้นหาเพิ่มเติมให้ Petal Search คืออะไร Petal Search ก็คือแหล่งดาวน์โหลดเพิ่มเติมของทาง HUAWEI ในกรณีที่เราจำเป็นต้องใช้แอปพลิเคชันแล้วมันไม่มีเนี่ย Petal Search มันจะช่วยค้นหาแอปพลิเคชันจากแหล่งดาวน์โหลดต่างๆ มาให้เรานะครับให้เราดาวน์โหลดและติดตั้งได้ง่ายสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแต่แนะนำว่าถ้าใช้ Petal Search ให้เรากดมาหน้าหลัก แล้วแตะผ่านตัวช่องนี้ดีกว่า ตรงนี้เรียกว่า Petal Search Widget นั่นเองนะครับ มันจะอยู่ในตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆเลย ถ้าไม่มีให้เราเอามือจีบหน้าจอนะครับ แตะไปที่ Widget แล้วก็จะมีคำว่า Petal Search แตะตรงนี้มันก็จะเด้งขึ้นมาบนหน้าจอให้เราเลยนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเพิ่ม Petal Search Widget นะครับอ่ะให้เราแตะ Petal Search Widget มานะครับ แล้วก็ลองพิมพ์ไปว่า Instagram นะครับ นี่ครับเขาก็จะค้นหาแอปพลิเคชันให้เรานะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะครับเขาก็จะวิ่งไปค้นหาอ่ะคราวนี้เจอแล้วนะครับ เรากดติดตั้งได้เลย อันนี้แหล่งดาวน์โหลดมาจากไหน นี่เขาบอกว่ามาจาก APK Pure นะครับ เรากดติดตั้ง แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เขาก็จะเด้ง pop-up ให้เราดาวน์โหลดนะครับ เราก็กดติดตั้งได้เลยนะฮะ นี่ครับดาวน์โหลด แล้วก็รอสักครู่หนึ่งไปดาวน์โหลดเสร็จก็ติดตั้งได้เลย อันนี้ก็เป็นวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชันเพิ่มเติมในกรณีที่ยังไม่มีในส่วนของตัว AppGallery นั่นเองนะครับ กดติดตั้ง นี่ครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ แต่ว่าเพียงแค่บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเราโหลดจากไหนนะครับ แล้วในกรณีที่เพื่อนหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ และถ้าเราโหลดจากเจ้าตัว Petal Search Widget ตัวนี้ เราจะอัปเดตได้ไหมนะครับ อัปเดตแอปได้เหมือนกัน ให้เราแตะเข้าไปนะครับ แล้วก็แตะที่รูปก้อนเมฆตรงนี้ จริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้ามันมีแอปให้อัปเดตมันจะเด้ง มันจะมีการแจ้งเตือนตรงนี้เลยนะครับ หรือว่าแตะตรงนี้เข้าไปดูก็ได้ แล้วก็ไปตัวการอัปเดตตรงนี้มันก็จะมีแอปแจ้งเตือนมาเลยว่ามีแอปไหนให้อัปเดตบ้างนะครับ แต่ตรงดาวน์โหลดแล้วคนนี้ก็แจ้งเตือนว่าเมื่อกี้เราโหลด Instagram ก็ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันนะฮะ คราวนี้คำถามต่อมานะครับ แล้วแอปพลิเคชันของทาง Google แอปไหนที่เราสามารถใช้งานได้บ้าง หรือว่าพอจะมีบ้างไหม เช่นเจ้าตัว YouTube หรือว่าจะเป็น Google Map เนี่ย เป็นแอปที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับ อย่างผมใช้บ่อยมาก เพราะว่านำทางไปสถานที่ต่างๆ เพราะว่าบางทีผมไม่เก่งเส้นทาง ก็ใช้ Map นำทางนั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะกดติดตั้งนะครับผ่านเจ้าตัว Petal Search ได้เลย มี 4 แอปของทาง Google นะครับที่สามารถติดตั้งเป็นรูปแบบแอปพลิเคชัน แล้วก็ใช้งานได้ ส่วนแอปอื่นๆไม่สามารถใช้งานได้ 4 แอปนี้มีอะไรบ้าง อันนี้หนึ่งเลย เบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ อันที่2นะฮะ Google Map อันที่ 3 Google Translate แปลภาษา แล้วก็อันที่ 4 ตัว Gboard Gboard หรือว่าแป้นพิมพ์นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวแป้นพิมพ์ตัวนี้ก็เป็นแป้นพิมพ์ที่ผมใช้อยู่ก็เป็น Gboard นั่นเองนะครับนี่ฮะ ก็เป็นตัวแป้นพิมพ์ Gboard ของ Google จุดเด่นของตัวแป้นพิมพ์ตัวนี้ก็สามารถใช้การสั่งการด้วยเสียงได้ เวลาอยากพูดแทนพิมพ์ เราสามารถแตะรูปไมค์ตัวนี้แล้วก็พูดได้เลยนะครับเช่นผมอยากค้นหาแอปพลิเคชัน Map ใช่ไหมครับ Google Map นี่ เห็นไหมครับเขาก็ค้นหาให้เราแล้วโดยเราพิมพ์ด้วยเสียงได้เลยนี่ครับมันก็จะเจอแล้วเราสามารถกดติดตั้งได้เลย เดี๋ยวผมลองติดตั้งแล้วก็เปิดให้ดูนะครับว่ามันสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ ส่วนมากนะครับถ้ามันเข้ามาในนี้มันจะได้ pop-up ดาวน์โหลดให้เราอัตโนมัติถ้ามันไม่ขึ้นมารอสักครู่หนึ่งนะครับเราไม่ขึ้นมาเรากดตรงนี้ได้เลยกดดาวน์โหลดนะครับแล้วก็รอสักครู่หนึ่งเขาก็จะ pop-up ขึ้นมาให้เรากดดาวน์โหลด นี่ครับ ผมจะลองติดตั้งให้ดูนะฮะตัว Google Map เนี่ยมันสามารถใช้งานได้แต่ว่ามันจะไม่สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้เราสามารถใช้งานในการนำทางต่างๆได้ปกติเลยนะฮะลองดูนะครับ บางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะไม่สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้แล้วมันจะใช้งานได้ไหม แล้วคำถามอีกหนึ่งคำถามว่าแล้วในกรณีถ้าเราไม่ใช้ Google Map มีแอปแผนที่นำทางอะไรแนะนำไหมจริงๆมันก็พอมีแนะนำนะครับก็จะมีทั้งตัว Here We Go Sygic แล้วก็ทาง HUAWEI เองอย่างตัว Petal Map ก็มีเช่นกันนะครับเราสามารถใช้ Petal Map ได้นะครับซึ่งผมก็ใช้คู่กันอยู่นะฮะ Petal Map แล้วก็ในส่วนของตัว Here We Go Sygic สามารถดาวน์โหลดได้จาก AppGallery เลยนะครับ ถ้าใครบางคนบอกว่าไม่ติดว่าจำเป็นต้องใช้ Google Map ก็สามารถใช้ที่ผมบอกไปข้างต้นได้นะครับ เดี๋ยวเราติดตั้งแอปนี้ก่อนนะครับดาวน์โหลดใกล้เสร็จแล้ว นะครับนี่ครับเสร็จแล้วนะครับปรากฏติดตั้งเลยนะฮะพอกดติดตั้งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลยนะครับว่ามันสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ นี่ครับกดเปิดมานะฮะนี่ครับพอมันเข้ามาหน้านี้นะครับมันจะให้เราลงชื่อบางคนเข้าใจว่ามันบังคับให้ลงชื่ออย่างเดียวนะครับจริงๆแล้วเราสามารถกดข้ามได้เดี๋ยวผมลองลงชื่อให้ดูก่อนนะครับนี่ครับมันจะลงไม่ได้เพราะว่าในตัวเครื่องHUAWEIจะไม่มี service Google มันจะไม่สามารถให้เรากดเพิ่มบัญชีได้เรากดข้ามไปเลยหลังจากนั้นเราพิมพ์สถานที่ที่เราต้องการเลยนะครับเช่นผมจะไปสุพรรณผมพิมพ์ว่าสุพรรณนะครับ แล้วก็ค้นหา นี่ครับแล้วกดเส้นทาง คราวนี้เมื่อกดเส้นทางเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยตำแหน่งเนี่ยให้เราแตะตรงนี้นะครับเราก็เลือกตำแหน่งของคุณนะฮะมันก็จะมาที่ตำแหน่งล่าสุดนะครับมันจะให้เราติดตั้งตรงนี้เรากดไม่สนใจก็ได้เพราะว่าไม่มี service Google นี่ฮะ มันก็สามารถที่จะกดเริ่มได้แล้ว
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามกรุงไทยซอย 3 เข้าสู่วังสารภีซอย 1
นะครับคราวนี้ก็เป็นในส่วนของตัวแอป Google Map คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาให้ดูในส่วนของตัวอีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่ผมแนะนำเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือเจ้าตัว Petal Map Petal Map ก็คือแผนที่ของทาง HUAWEI นะครับซึ่งตัวนี้ผมก็ใช้งานคู่กันอยู่นะครับในเครื่องหลักก็ใช้งานค่อนข้างที่จะดีนะครับการนำทางในต่างจังหวัดนี่โอเคเลยนะครับแต่ว่าในกรุงเทพที่มันมีทาง ที่มีทั้งทางด่วนทางโทเวทางต่างระดับต่างๆนานาเนี่ยมันอาจจะมีการสับสนอยู่บ้างครับแต่ว่าใช้งานทั่วไปก็โอเคนะครับตัวนี้แต่ว่าข้อเสียของมันผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษตัวนี้ยังไม่มี การนำทางภาษาไทยนั่นเองนะครับแต่ว่าใช้งานนำทางทั่วไปได้ปกติเลยหรือว่าจะใช้เจ้าตัว Here We Go ก็ได้นะครับ Here We Go หรือว่าเจ้าตัว Here Map ก็เป็นแผนที่ตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากครับในก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ก็อีกอันหนึ่งที่แนะนำนะครับหรือว่าจะเป็นเจ้าตัว Sygic ก็ใช้งานได้นะครับก็มีให้ดาวน์โหลดจาก AppGallery เลยนะครับสำหรับแผนที่นำทางคราวนี้อีกแอปหนึ่งนะครับก็คือ YouTube เนี่ยเราไม่สามารถติดตั้งเป็น YouTube สีแดงเหมือนปกติทั่วไปได้แต่ผมจะแนะนำแอปหนึ่งอันนี้ดีมากๆเลยอันนี้ชื่อว่า YouTube Van YouTube Van ให้เราพิมพ์คำนี้ไปเลยนะครับว่า YOUTUBE แล้วก็เว้นวรรค VANCED ที่เจ้าตัว Petal Search ได้เลยนะครับหลังจากนั้นเสร็จให้เราเลือกจาก YouTube Van จากเว็บไซต์ที่เป็นทางการอันนี้นะครับให้เลือกเว็บไซต์อย่างเป็นทางการนะครับกดติดตั้ง พอกดติดตั้งเสร็จเขาจะเด้งมาหน้าตัวเว็บไซต์ของ YouTube Van นะครับซึ่งตัวนี้มันจะเหมือน YouTube Premium เลยนะไม่มีโฆษณาด้วยเล่นได้แม้ขนาดหน้าจอปิดด้วยคำถามตามมาแอปพวกนี้มันปลอดภัยไหมมันจะโดนแบนไหมนู่นนี่นั่นผมตอบอย่างนี้เลยครับตัว Android เนี่ยมันเป็นระบบ Open Source ซึ่ง Open Source เนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยเขาสามารถให้นักพัฒนาไปพัฒนาต่อยอดได้นะครับโดยที่ห้ามแสวงหาผลประโยชน์กำไรห้ามไปใส่โฆษณาห้ามไปใส่นู่นนี่นั่นแต่ว่าให้ใช้ฟรีได้อันนี้คือเป็นตัวตามหลัก Open Source ซึ่งตัวนี้เขาก็นำเจ้าตัว YouTube ไปพัฒนาต่อยอดเข้ามาแล้วก็แจกจ่ายฟรีๆโดยที่เขาไม่ได้เก็บเงินไม่มีโฆษณาหน้าเว็บด้วยดังนั้นเนี่ยก็ไม่ผิดกฎของทาง Google ก็เลยสามารถใช้งานได้ตามปกติทั่วไปซึ่งในฝั่ง Android เนี่ยใครเคยใช้งานฝั่ง Android นานๆจะรู้จักแอปนี้นะครับมีมานานแล้วนะครับแล้วกดโหลดคำว่า WAN Manager เลย นะกดโหลดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดมันจะดาวน์โหลดเจ้าตัว WAN Manager ก่อนแล้วก็รอสักครู่หนึ่งแล้วก็กดติดตั้งนะเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยอันนี้ดีมากๆสามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้ด้วยนะครับเมื่อเรากดติดตามช่องหรือกด Subscribe ไว้หรือว่าใครมีช่องของเราเนี่ยเราก็สามารถกดเข้าไปดูได้ว่ามีคนดูเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วนะครับรวมถึงสามารถไปตอบคอมเมนต์ได้นะครับ นะฮะกดติดตั้งเจ้าตัว WAN Manager ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นกดเปิดนะครับพอกดเปิดมาหน้านี้นะครับมันก็จะเขียนขึ้นมา Welcome to WAN Manager นะครับเรากดเริ่มกันเลยหลังจากนั้นนะครับมันจะแจ้งเตือนว่ามันจะมี 2 ผลิตภัณฑ์ก็คือเจ้าตัว YouTube Van กับตัว YouTube Music ตัว YouTube Music ก็เป็นตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของทาง YouTube นะครับถ้าใครไม่ใช้บางคนชอบไปฟังผ่านจุกเราไม่ต้องติ๊กถูกไปก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครจะใช้ก็ติ๊กไปก็ได้นะฮะอันนี้ผมติ๊กให้ดูติ๊กไปทั้ง2อันเลยแล้วกันนะครับแล้วก็กดลูกศรตรงนี้ไปหลังจากนั้นกดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วมันก็กดปิดตรงนี้นะครับให้เราติดตั้งจากล่างขึ้นบนนะครับย้ำกันอีกครั้งติดตั้งจากล่างขึ้นบนติดตั้งตัว MicroG ก่อน MicroG ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราสามารถลงชื่อบัญชี Google ของเราเข้าไปได้นั่นเองนะครับกดติดตั้งตัวนี้ก่อนนะฮะ ไล่ขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็ไปที่ Music แล้วก็ไปที่ WAN นะฮะจะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับเน็ตนะครับซึ่งเน็ตบ้านผมช้าคลิปนี้อาจจะนานนิดหนึ่งแต่บอกเลยว่าเป็นประโยชน์กับเรามากๆนั่นเองนะครับ อนุญาตนะครับแล้วก็ติดตั้งลงไปนะฮะ พอติดตั้งเสร็จก็ไล่ติดตั้งตัว YouTube Music แล้วก็ในส่วนของตัว YouTube WAN ได้เลยนะครับถ้าใครไม่ใช้ YouTube Music ก็ไม่ต้องติ๊กตอนหน้าก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับติ๊กออกไปก็ได้มันก็จะให้เราโหลดแค่ YouTube WAN อย่างเดียวนะครับเพราะบางคนไม่ชอบฟังเพลงผ่าน YouTube Music ชอบฟังผ่านตัวจุ๊กก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ติดตั้งตัวนี้ นี่ฮะเขาก็จะมีภาษาไทยด้วยเวอร์ชันใหม่ในอัปเดตเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ นี่กดติดตั้งลงไปเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกดออกมานะครับเราก็มาที่หน้าจอของเราเนี่ยก็จะเจอ 3-4 แอปพลิเคชันนะครับ2อันนี้นะครับเราสามารถกดลากไปซ่อนได้เลยนะครับถ้าเราไม่ใช้งานนะฮะถ้าเป็นส่วนของตัว นี่ครับ WAN Manager บางทีเกะกะเราสามารถกดซ่อนไว้ได้เลยนะครับอันนี้กดซ่อนได้เลยนะครับเราจะใช้ก็มีแค่ตัว Music แล้วก็ YouTube Band ตัวนี้นะครับเรามาดูวิธีการลงชื่อก็แตะเข้าไปนะครับหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราแตะไปที่ในส่วนของตัวลงชื่อด้านบนนะครับแล้วก็กดลงชื่อแล้วก็กดเพิ่มนะครับให้เราเลือกHUAWEIนะครับต้องเลือกHUAWEIนะถ้าไปเลือกอันอื่นบางทีมันลงชื่อไม่สำเร็จแล้วก็ใส่เมลเราลงไปเลยนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ใส่ตัวรหัสผ่านลงไปนะฮะ ครับ นี่แค่นี้เองนะครับก็เป็นการลงชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถลงชื่อแล้วก็สามารถกดติดตามได้เลยนะฮะอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัววิธีการดาวน์โหลดแล้วก็ใช้งานเจ้าตัว YouTube โดยใช้เจ้าตัว YouTube Band แทนนะครับซึ่ง YouTube Band ข้อดีของมันก็คือใช้งานได้ไม่มีโฆษณานะครับแล้วก็สามารถเล่นได้แม้ขนาดหน้าจอปิดด้วยนะครับส่วนตัวแหล่งดาวน์โหลดอื่นก็แนะนำเรียบร้อยแล้วนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับแหล่งดาวน์โหลดอย่างเป็นทางการของทางHUAWEIบนเครื่องHUAWEIที่ไม่มีบริการ Google Service ให้ใช้เจ้าตัว AppGallery ในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดาวน์โหลดเกมนะครับแล้วก็ในกรณีแอปไหนที่ยังไม่มีนะครับให้เราใช้ในส่วนของตัว Petal Search ในการค้นหาแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแอป Google ที่สามารถใช้งานได้ก็มี 4 แอป ก็คือในส่วนตัวเบราว์เซอร์ Google Chrome Google Map นะครับแล้วก็ในส่วนของ Google แปลภาษาหรือว่า Translate แล้วก็ Google Gboard หรือว่าแป้นพิมพ์ Google นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของตัว YouTube สามารถใช้ YouTube Band ได้นั่นเองนะฮะอันนี้ก็เป็นในส่วนตัวคลิปวิดีโอที่ผมมาสอนวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดาวน์โหลดเกมนะครับบนเครื่องสมาร์ทโฟนHUAWEIนะครับรุ่นใหม่ๆที่ไม่มีบริการ Google Service กันนะฮะสำหรับใครดูคลิปนี้แล้วนะครับถูกใจฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่วยกดติดตามช่อง Love Gadget ผมไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ก่อนใครสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ